ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ในเช้านี้มีโอกาสรับใช้พระเจ้า ในศาสนกิจนี้นะครับ ก็ช่วงนี้กุมวันที่หกกุมภาพันธ์ก็ยังคงอยู่ต้นปีนะครับต้นปีก็ยังคิดถึงเรื่องแผนงานเพราะว่าปลายปีต้นปีคิดถึงแผนงานแผนการต่างๆในชีวิตนะฮะผมก็เลยคิดถึงสดุดีบทที่ยี่สิบที่เป็นบทที่ทำให้เราคิดถึงว่ามีชีวิตมันก็ต้องมี ความสำเร็จแต่ในความสำเร็จก็จะต้องมีมีโอกาสที่จะเจอปัญหาต่างๆเหล่านี้เหมือนบทเพลงที่เราร้องสักครู่นี้กิจการที่เริ่มต้นเหมือนต้นไม้มันก็ย่อมจะมีพายุมีต่างๆเหล่านี้มันก็มีความลำบากของของชีวิตของการทำงานแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องเป็นประโยชน์แล้วก็สำเร็จแน่นอนจึงคิดถึงสดุดีบทที่ยี่สิบนะฮะ ชีวิตมีปัญหา แต่ชีวิตก็มีความราบรื่นชีวิตมีความสุขก็มีความทุกข์ได้ทั้งนั้นนะครับในสดุดีบทนี้บทที่ยี่สิบเนี่ยข้อที่หนึ่งได้เขียนชัดเจนบอกว่า ขอพระยาเวห์ทรงตอบท่านในวันยากลำบากนะฮะในวันยากลำบากในที่นี้ก็ สำหรับ สดุดีอาจจะเป็นช่วงที่ดาวิดเองเนี่ยเจอศึกสงครามนะฮะก็ความยากลำบากเป็นดาวิดเพราะว่าในข้อที่ ข้อที่แปดนี่พูดถึงว่าให้คำตอบกับพระราชาหรือข้อที่หกนี่ใช้คำว่า พระองค์ทรงเจิมท่านไว้ว่าท่านในที่นี้หมายถึงกษัตริย์ก็หมายถึงกษัตริย์ดาวิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น การทำงานอย่างกษัตริย์ก็ย่อมมีเจอปัญหานะเช่นขึ้นครองราชย์ก็มีฟิลิสเตียเนี่ยมา มามาเอาเรื่องมาโจมตีต่างๆเหล่านี้กษัตริย์ก็ต้องปกป้องประเทศต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้น มีการออกศึกต่างๆเนี่ยก็เป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นบอกว่าขอพระยาเวห์ทรงตอบท่านในวันยากลำบากนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ยังคงมี เจอปัญหายากลำบากนะว่าจะเป็นสงครามจริงๆนะสงครามจริงเลยนะสงคราม รัสเซียยูเครนต่างๆเหล่านี้สงครามจริงเนี่ยเราก็มีโอกาสเจอนะฮะแล้วก็สงครามเปรียบเทียบในชีวิตของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่การเรียนของเราก็ยังมีปัญหาได้ไหมมีได้ลูกๆหลานๆของเราเรียนหนังสืออ้าวสอบได้ไม่ได้ยากมันก็มีโอกาสยากลำบากทั้งนั้นหรือว่าในการงานเองการเงินเองต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสงครามที่เปรียบเทียบได้จิตใจหรือแม้แต่สุขภาพเนาะหลายคนเข้ามาโรงพยาบาลเขาก็มีสงครามในใจเมื่อไหร่จะหายสักทีนึงอะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่าคนเรามีปัญหาความยากลำบากนะครอบครัวก็ได้แม้แต่คนที่จีบแฟนนะก็ยังคงมีสงครามในใจว่าจะสำเร็จไหมอย่างต่างๆเหล่านี้ทุกคนมีใจปรารถนาบางสิ่งบางอย่างแต่ว่า มันก็มีความทุกข์ยากลำบากเพราะฉะนั้นกษัตริย์ดาวิดเนี่ยเจอ ศึกเนี่ยเขาก็มองว่านี่เป็นวันยากลำบากของเขานะครับแต่ว่าปุโรหิตนะข้อที่หนึ่งเนี่ยปุโรหิตก็เหมือนกับอธิษฐานขอว่าขอพระยาเวห์ตอบท่านในวันยากลำบากขอให้พระนามของพระของพระเจ้าของยาโคบพิทักษ์รักษาท่านข้อสองขอพระองค์ทรงส่งความช่วยเหลือ มายังจากสถานนมัสการสนับสนุนท่านจากซิโยนขอทรงระลึกถึงของถวายทั้งสิ้นของท่านและทรงโปรดปรานเครื่องบูชาของถวายและเครื่องบูชาก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่ดาวิดเองเนี่ยมีความ คือดาวิดเป็นคนเก่งนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังคงอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าว่าขอให้เขาประสบความสำเร็จประสบชัยชนะการรบครั้งนี้ประสบชัยชนะแน่นอนเหมือนเราทำงานเรามีแผนงานต่างๆเราก็ต้องการเราเก่งอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราก็ต้อง ขอพระเจ้าให้เป็นผู้ที่สนับสนุนสถาปนาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งถึงข้อสามนี้ก็เป็น พูดถึงว่าชีวิตย่อมมีปัญหาแต่เมื่อมีปัญหาแล้วเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ในแผนงานของเรานะฮะแผนงานอยู่ในข้อที่สี่เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งหลายเนี่ยก็เลยอธิษฐานเผื่อกษัตริย์นะบอกว่าขอประทานใจปรารถนาของท่านและให้แผนการทั้งสิ้นของท่านสำเร็จประโยคนี้เป็นประโยคที่เรา จะชอบนะผมเองชอบข้อนี้มากว่าขอประทานตามใจปรารถนาของท่านให้แผนการทั้งสิ้นของท่านสำเร็จคนเรามี มีแผนงานมีใจปรารถนาทั้งนั้นแต่ทุกๆอย่างนั้นขอให้เป็นใจปรารถนาที่ตามพระทัยของพระเจ้าดาวิดนี่เป็นคนเก่งนะฮะเป็นคนที่เรียกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะฮะแต่ว่าเขาคนคนที่แสวงหาพระเจ้าเวลาเขาออกรบเนี่ยเขาคงคงมีความคิดอยู่แล้วว่าจะรบยังไงจะยังไงจะยังไงมันก็ต้องมีคำยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้แต่ในสองซามูเอลบทที่ห้าเนี่ยได้เขียนชัดเจนอย่างนี้บอกว่า เมื่อคนฟิลิสเตียเนี่ยได้ยินว่าดาวิดเนี่ยได้รับการเจิมเป็นพระราชาเหนืออิสราเอลคนฟิลิสเตียทั้งปวงก็ขึ้นมาแสวงหาดาวิดแสวงหาหมายความว่ามามาโจมตีนะฮะพอดาวิดทรงทราบก็ลงไปในที่กำบังเข้มแข็งฟิลิสเตียก็มาอีกนะฮะมาตามแนว เขาหุบเขาเรฟาอิมข้อสิบเก้าเขียนว่าและดาวิดทูล ถามพระยาเวห์ว่าควรที่ข้าพระองค์จะยกขึ้นไปสู้กับฟิลิสเตียหรือพระองค์จะมอบให้กับในมือของฉันหรือ คือดาวิดเป็นคนที่อธิษฐานกับพระเจ้าว่าควรจะไปอย่างนี้ไหมควรจะอย่างนี้ไหมทั้งทั้งที่เขาก็มีแผนการอยู่แล้วล่ะเขาก็มียุทธศาสตร์ของเขาอยู่แล้วล่ะแต่เขาเป็นคนที่ แสวงหาพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าไอ้ยุทธศาสตร์ที่วางแบบเนี้ยมันดีไหมโอเคไหมต่างๆเหล่านี้นี่คือดาวิดนะฮะในที่สุดดาวิดก็ประสบชัยชนะข้อยี่สิบสองเขียนอีกคนฟิลิสเตียก็ยกขึ้นมาอีกแล้วก็ขยายแนวอยู่ในหุบเขาเรฟาอิมดาวิดก็ถามพระเจ้าบอกว่า อย่างนี้ดีไหม พระเจ้าก็ตอบดาวิดว่าอย่ารอบนี้อย่าตรงนี้พระเจ้าก็มี มีวิธีของพระเจ้าที่จะแนะนำดาวิดเหมือนกันตรงนี้เองผมก็ชื่นชมว่ากษัตริย์ดาวิดซึ่งเป็นคนเก่ง เหมือนหมอทั้งหลายเหมือนพวกเราทั้งหลายก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วแต่แน่นอน ในความเก่งนั้นเนี่ยสุดท้ายเขาเชื่อวางใจว่าพระเจ้าเป็นแหล่งของความ success ของความสำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นข้อที่สี่จึงบอกว่าขอประทานตามใจปรารถนาของท่านและคำว่าใจปรารถนาตรงนี้เองเนี่ยต้องเป็น ความถูกต้องตามพระธรรมของพระเจ้าด้วยไม่ใช่ว่าอยาก เช่น อยากในสิ่งที่ผิดเนี่ยผมคิดว่าพระเจ้าไม่ตอบให้แน่นอน อยากปรารถนาต้องปรารถนาในสิ่งที่ถูกต้อง และชอบธรรมแผนงานต้องถูกต้องและชอบธรรมจึงจะประสบความสำเร็จในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับในข้อที่ห้าเขาเพื่อก็เป็นประชาชนก็ขอเมื่อกี้ปุโรหิตขอพระเจ้าในข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเป็นประชาชนก็อธิษฐานบอกว่าโอ้โหขอพระเจ้าประทานให้ดาวิดสำเร็จนะเพื่อพวกเราเนี่ยจะโห่ร้องยินดีชัยชนะชูธงขึ้นมา ขอพระเจ้า ตอบคำทูลขอทั้งสิ้นของท่านให้สำเร็จในนี้ใช้คำว่าสำเร็จสองครั้ง พระคัมภีร์เน้นเสมอว่าสำเร็จ success factor ที่สำคัญที่สุดคือการอธิษฐานกับพระเจ้า ข้อหก ดาวิดเองก็ในฐานะกษัตริย์ ก็บอกว่าบัดนี้ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าคือตัวดาวิดเองเนี่ยทราบว่าพระยาเวห์ทรงช่วยผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ให้รอด พระองค์ทรงเจิมคือพระองค์ทรงเจิมกษัตริย์นั่นเองให้รอดเขาเชื่อว่า เขาต้องมีความชัยชนะ จากพระเจ้าพระองค์จะทรงตอบท่านจากฟ้าสวรรค์ในข้อที่หกเขียนชัดเจนว่าจากฟ้าสวรรค์ความช่วยเหลือไม่ใช่จากมนุษย์ในนี้เขียนว่าจากฟ้าสวรรค์อันบริสุทธิ์ของพระองค์โดยชัยชนะอันอานุภาพแห่งพระหัตถ์ขวาของพระองค์คริสเตียนเชื่อเสมอว่า success มาจากพระเจ้าแม้เราจะเก่ง ก็ตาม success มาจากพระเจ้าและมาจากฟ้าสวรรค์นะในนี้อาจจะมีข้อเจ็ดนะฮะมีข้อเจ็ดพูดอย่างนี้บอกว่า บ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบบ้างก็เรื่องม้าศึกแต่พวกเราอวดเรื่องพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ในนี้บอกว่าอวด บางทีอวดนี้แปลว่าเราพึ่งพา พึ่งพา โอ้ยเราเป็นหมอผ่าตัดที่เก่งมากเราเราเราพึ่งพาความสามารถของเราได้ถูกต้องเลยพระเจ้าประทานความสามารถได้ แต่ในขณะที่ผ่าตัดในขณะที่ทำการใดๆก็ตามเนี่ย คริสเตียนจะเชื่อในการทรงนำของพระเจ้าอยู่เหนือเหตุการณ์นั้น นี่คือคำว่าบ้างก็อวดเรื่องรถรบบ้างก็อวดเรื่องม้าศึกแต่เราอวดเรื่องพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเราไม่ได้แปลว่า ไม่ต้องใช้รถรบไปสู้นะฮะเขาก็ต้องเอ่อมีรถม้ารถต่างๆเหล่านี้ยังมีแต่ไม่ได้พึ่งเฉพาะรถม้าไม่ใช่พึ่งเฉพาะรถถังอย่างเดียวแต่หมายความว่าเขาพึ่งในพระเจ้าผู้อยู่เบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้ประโยคนี้เป็นประโยคที่สะท้อนถึงความไว้วางใจในพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบเลยผมอ่านทุกๆครั้ง แม้แต่เทศนาเราไม่ได้อวดถึงความสามารถหรือว่าเราสุนทรพจน์ของเราเก่งแต่สุดท้ายพระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำงาน success factor ของคริสเตียนทุกๆคนนั้นอยู่ที่เราไว้วางใจในพระเจ้าผมขออ่านซ้ำครั้งหนึ่งนะฮะในข้อที่เจ็ดนะฮะบ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบ บ้างก็เรื่องม้าศึก แต่พวกเราอวดเรื่องพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเรา คริสเตียนบางทีก็สอนเสมอว่าเวลา เรากินยาก็ตามนะเราก็ต้องหาหมอหมอให้ยามาเราก็ต้องกินนะก่อนกินทุกครั้งก็บอกพระองค์เจ้าข้าขอรักษา ข้าพระองค์ผ่านยาเหล่านี้ด้วยพระเจ้าประทานความสามารถให้กับเภสัชกรให้กับนักวิทยาศาสตร์ต่างๆในการคิดค้นอะไรก็ดี แต่เบื้องหลังของความฉลาดเบื้องหลังของ success ก็ยังอยู่ที่พระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นข้อที่ดีนะครับข้อแปดเขียนต่อไปว่าพวกเขาจะล้มพับไปแต่พวกเราจะลุกขึ้นยืนตรงอยู่เป็นภาพที่ตรงข้ามว่า ศัตรูที่ไม่ถูกต้องนะฮะก็ต้องล้มไปแต่พวกเราจะยืนตรงอยู่ต่อต่อไปนะครับแล้วก็ในข้อเก้าข้อสุดท้ายเขาเขียนบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอประทานชัยชนะแก่พระราชาพระราชาก็คือตัวกษัตริย์ดาวิดนี่เองเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายร้องทูล ขอพระองค์ทรงตอบด้วยเถิดนี่ก็เป็น success factor ที่ผมคิดว่าผู้ที่เชื่อในพระเจ้านั้นก็เรียกว่ามีผมไม่อยากใช้ว่าตัวช่วยเลยฮะเป็น final final factor ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้นะฮะ ผมเองก็ ทำงานก็มีโอกาสที่จะเจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จำได้ ช่วงที่ผมเนี่ยไป ไปเป็นผู้อำนวยการที่พระคริสตธรรม บี ไอ ที นะฮะแล้วก็เข้าไปใหม่ๆเนี่ยก็จะต้องมีการ ประกันคุณภาพเนาะ แล้วก็แหมเราเข้าไปเป็นผู้อำนวยการใหม่ๆเนี่ยมันก็งานเนี่ยผมเชื่อว่าประกันคุณภาพเป็นงานที่ยากนะผมว่าเอ่อ H เอ่อ เอช เอ ต่างๆหรือว่าโรงพยาบาลก็ต้องมีเรื่องประกันคุณภาพนะก็การตรวจนี่มันก็ <laughs> ละเอียดมากต่างๆก็เหนื่อยนะฮะ แล้วเราก็เป็นเป็นผู้อำนวยการใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นงานที่หนักแล้วก็งานที่ยากแล้วก็มีความกลัวด้วยนะว่าแล้วมันจะผ่านไม่ผ่านจะยังไงไอ้แผ่นก็มีความยากมากก็ต้องขอพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยให้ผ่านการประกันคุณภาพนะขอพระเจ้าขอพระเจ้าเนี่ยนะก็สั่งทุกทุกแผนกก็ทำอย่างดีอ่ะ แต่สุดท้ายผมก็เชื่อว่าพระเจ้าอยู่เบื้องหลังของการตรวจคุณภาพนะทุกๆปีก็ต้องมีการตรวจคุณภาพก็จะเหนื่อยแล้วก็เราก็พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยได้แต่มนุษย์ต้องทำไหมเราก็ยังต้องทำเราก็ต้องทำนู่นอย่างดีที่สุดแต่สุดท้ายเราเชื่อว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นพระเจ้าที่จะประทานชัยชนะให้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ ที่จำได้แม่นก็มีคริสตจักรหนึ่งเนี่ยนะก็ สร้างสร้างสร้างคริสตจักรขึ้นมา แล้วก็ระดมทุนการระดมทุนก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนะคือเงินเงินเนี่ยการบริถวายต่างๆเหล่านี้ก็ต้องอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมี เงินก้อนหนึ่งเนี่ยนะที่ที่ต้องจ่ายตามงวดอย่างเงี้ยว่ากันไปสมาชิกคริสตจักรนี้ก็ถวายกันเต็มที่เลยนะถวายเงินถวายต่างๆเหล่านี้บางคนบอกว่าฉันมีที่ดินก็ถวายที่ดินอ่ะถวายที่ดินเลยนะอ่ะแปลงนี้แปลงนี้ต่างๆเหล่านี้ ปรากฏว่าก็ไอคนที่ถวายที่ดินเนี่ยมันก็ ที่ดินขายไม่ออกไงขายไม่ออกก็ก็ถวายไปก็มันยังไม่เป็นเงินนี่ใช่ไหมก็ได้ถวายที่ดินต่างๆเหล่านี้ก็อธิษฐานอธิษฐานมองเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงให้ขายที่ดินนั้นก็ขายไม่ออกจริงๆเลยนะ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย เอ่อ อีกสองวันเนี่ยนะจะต้องจ่ายงวดหนึ่งเนี่ยนะ พระเจ้าก็ให้ขายที่ดินได้ ในช่วง ก่อนจ่ายหนึ่งวัน โอ้โหเราในคริสตจักรนั้นก็ร้องเพลงเลยว่าพระเจ้าดีต่อฉันแน่นอนเลยนะไม่ช้าและไม่สายนะฮะไม่สายและทันเวลาเสมอ คือตอนนั้นเราไม่ได้ร้องเพลงแบบชัยชนะโอ้พระเจ้าจะอะไรแต่ตอนนั้นเราเราอธิษฐานในคืนวันพฤหัสจำได้คืนวันพฤหัสว่าพระองค์ดีจริงๆพระองค์ตอบในเวลาที่มันทันจริงๆชีวิตการทำงานย่อมมีปัญหาอะไรอย่างผมยังทึ่งทึ่งใน พระเจ้าที่ ที่ให้ให้เงินมาทั้งทั้งที่ขายที่ดินไม่ได้มาตั้งหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ขายได้ในวันที่กำลังจะต้องจ่ายงวดนี้และเงินนั้นก็พอดีพอดีกับงวดนี้เหมือนกัน พระเจ้าย่อมจะอยู่เบื้องหลัง success ทั้งหลายในชีวิต หลายๆครั้งในโรงพยาบาลอาจจะมองว่าโอ้และสุดท้ายก็มีคนตายไปก็ตามพระทัยของพระเจ้าตามเวลาของพระเจ้าผมเชื่อว่าทุกๆอย่างพระเจ้าครอบครองและควบคุมอยู่เสมอๆดังนั้นจงเชื่อและวางใจในพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นี้ผมอยากจะให้เรามีโอกาสที่จะร้องเพลงบทหนึ่งนะครับที่ผมก็ชอบนะฮะเป็นบทเพลงที่พระเจ้าดีต่อฉันและพระองค์ทรงเติมฉันในวันที่อ่อนล้าก็เหมือนกับบทเพลงนี้ว่าในวันที่ยากลำบากอ่ะของเขาในวันที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉันเวลาเราอธิษฐานกับพระเจ้าช่วงที่ต้องการเงินถวายทรัพย์เนี่ยนะอธิษฐานอย่างจริงอย่างจังมากมายก็ไม่ได้มาไม่รีบร้อนตามใจฉันทรงดีดีต่อฉันและทรงทันเวลาเสมอให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกัน พระเจ้าดีต่อฉันและพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้าแต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดีดีต่อฉันและทรงทันเวลาเสมออีกครั้งหนึ่งนะผมอยากให้เราเราร้องร้องแบบรู้สึกว่า เราจำจำบรรยากาศคืนนั้นได้ที่เรารู้สึกว่า ตื้นตันมาก แต่เพลงไม่ใช่เพลงชัยชนะแต่เป็นเพลงที่ว่าทันเวลาเสมอผมเชื่อว่าพระเจ้าที่คริสเตียนนมัสการเป็นพระเจ้าที่ช่วยได้ช่วยทัน ไม่รีบร้อนตามใจฉัน อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าดีต่อฉันและพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้าแต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ก็แต่พระเจ้าพระใหญ่ยิ่งสูงสุดขอบพระคุณพระองค์ ที่ให้ประสบการณ์ของกษัตริย์ดาวิดได้ถูกบันทึกในพระคัมภีร์เล่มนี้ ขอบพระคุณพระองค์ที่ในยามยากลำบาก ที่ต้องเจอสงคราม เจอปัญหาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเป็นเรื่องครอบครัว ข้างหลาย ตระหนักเสมอว่าข้างหลายมีโอกาสที่จะพบ ความยากลำบากของชีวิต แต่พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้างหลายเองก็มีพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ ที่ทรงฟังคำอธิษฐานทูลขอ และพระองค์จะประทาน ตามใจปรารถนา และประทานให้แผนงานต่างๆสำเร็จตามพระทัยของพระองค์และตามเวลาของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าหลายไว้วางใจพระองค์ได้ ไม่ว่าจะการงานใดๆก็ตาม แผนกใดก็ตาม มีความเชื่อไว้วางใจในพระองค์ขอพระเจ้าทำให้ข้าหลายนั้นสำเร็จเพราะว่าข้าหลายเชื่อวางใจในพระองค์ข้าหลายขอบคุณพระองค์สำหรับบทเพลงพระเจ้าดีต่อฉัน ยืนยันเสมอว่าพระองค์ทรงดีและพระองค์ทรงช่วย ทันเวลาเสมอ พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงให้ทั้งหลายได้ทำงานในวันนี้ด้วยความสุข ด้วยรอยยิ้มด้วยปัญญาจากพระองค์ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติจากการรับใช้ของทุกๆคนอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าในพระเยซู เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน หลอกล้อมดวงกมล ปุถุชนคนราคี อาเมน